สวัสดีนักศึกษาภาษาบาลีทุกท่าน ในวันนี้เราก็จะมาเรียน ในธรรมบทภาคที่ 8 กันต่อนะครับ เป็นประโยคสนใจประโยคที่ 16 ขอให้นักศึกษาทั้งหลาย เปิดหนังสือธรรมบทไปที่หน้า 64 เรื่องปญฺจคฺคทายกพราหมณะ เริ่มตั้งแต่พราหมณัสสะปณะสวนะพเยนะ เป็นต้นไป ปณะก็ พรามณีขึ้นมานะครับ อ่านว่านางพรามณี อาหะกล่าวแล้วว่า ปณะก็พรามณีอันว่านางพรามณีขึ้นมานะครับณวเทติย่อมไม่กล่าวอิติว่า ตุมเหอันว่าพระองค์ทั้งหลายอติชทะ ขอจงทรงปรารถนาล่วงเถิดอิติดังนี้ สวนะพเยนะ เพราะอันกลัวแต่อันฟังพรามนัสสะแห่งพราหมณ์ปณะแต่ว่า สาพรามณีขึ้นมาอันว่านางพรามณีนั้น โอสกิตวาย่อลงแล้ว อาหะกล่าวแล้ว อิติว่า ตุมเหอันว่าพระองค์ทั้งหลายอติชทะขอจงทรงปรารถนาล่วงเถิดอิติดังนี้สนิกังเอวะค่อยๆนั่นเทียว สัทธาอันว่าพระศาสดา สีสังทรงยังพระเศียรจาเลสิ ให้ไหวแล้วยาปนะเหตุกัง ขึ้นมานะครับมีอันให้รู้ว่าอาหังอันว่าเราณคมิสสามิจักไม่ไปอิติดังนี้เป็นเหตุ การปรบมือการส่ายศีรษะการตีกลอง นิยมขึ้นบาลีว่ายาปนะเหตุกังเข้ามา สีเสครั้นเมื่อศีรษะพุทเทนะอันพระพุทธเจ้าโลกครุณา ผู้เป็นครูของโลกจาริเตทรงให้ไหวแล้ว อิติยาปนะเหตุกังมีอันให้รู้ว่าอาหังอันว่าเราณคมิสสามิจักไม่ไปดังนี้เป็นเหตุสุดประโยคตรงนี้นะครับสาพรามณีอันว่านางพรามณีนั้นอสักโกนตีไม่อาจอยู่สันทาเรตุงเพื่ออันอดกลั้นหะสีหัวเราะแล้วมหาหะสิตังหัวเราะใหญ่ หรือว่าหัวเราะเสียงดังนะครับ ตัสมิงคเนในขณะนั้นสัทธาอันว่าพระศาสดามุนจิ ทรงเปล่งแล้วโอภาสัง ซึ่งพระรัศมีเคหาภิมุขัง มีหน้าเฉพาะต่อเรือน พรามโนปิแม้อันว่าพราหมณ์ปิดถิงทัตวานิสินโนเอวะ นั่งให้แล้วซึ่งหลังนั่นเทียวแปลรวบนะครับสุตวาฟังแล้วพรามณิยาหสิตะสัทธัง เติมจะเข้ามาตัวนึงครับหลังสุตวาสุตวาจะฟังแล้วซึ่งเสียงแห่งนางพรามณีหัวเราะแล้วด้วยฉับพันนานัง รังสีนางโอภาสังโอโลเกตวาจะนะครับตัวนี้เอาจะมาใส่ตรงนี้นะครับแปลรวบแลดูแล้วซึ่งแสงสว่างแห่งพระรัศมีทั้งหลายมีวรรณะหกด้วยอัฏฐสะได้เห็นแล้วสัทธารังซึ่งพระศาสดาหิจริงอยู่พุทธานามะชื่ออันว่าพระพุทธเจ้าทั้งหลายอัทัสเสตวาไม่ทรงแสดงแล้วอัตตานังซึ่งพระองค์ชนานังแก่ชนทั้งหลาย เหตุสัมปันนานังพูดถึงพร้อมแล้วด้วยเหตุคาเมวาในบ้านหรืออรัญเยวาหรือว่าในป่านะปักกะมันติย่อมไม่หลีกไปพรามโนปิแม้นว่าพราหมณ์ทิศวาเห็นแล้วสัทธารังซึ่งพระศาสดาวัตวา กล่าวเลยว่าโพติในนางผู้เจริญ อาหังอันว่าเราตะยานาสิโต รวบนะครับเป็นผู้อันเธอ อนาจิกขันติยาผู้ไม่บอกอยู่ราชปุตตังซึ่งราชบุตรอาคันตวาทวาเรทิตังผู้เสด็จมาแล้วประทับยืนแล้วใกล้ประตูไม่หังแก่เรานาสิโตให้ชิบหายแล้วอัมหิย่อมเป็น กัดนอกนะครับเหตุกรรมข้างในนาสิโตหิตัดบทเป็นนาสิโตบวกอัมหิ กรรมมังอันว่ากรรมภาริยังอันหนักเตอันเธอกะตังกระทำแล้วอิติดังนี้ อาทายะถือเอาอัฏฐพุตตะโภชนะปาติงซึ่งถาดแห่งโภชนะอันตนบริโภคแล้วด้วยทั้งกึ่งคันตวาไปแล้วสันติกังสู่สำนักสัตถุของพระศาสดา อาหะ กราบทูลแล้วว่าอยู่หน้าต่อไปนะครับโพโคตมะข้าแต่พระโคดมผู้เจริญอาหังอันว่าข้าพระองค์ทัตวาถวายแล้วอักคังซึ่งทานอันเลิศฐาเนสุในฐานะทั้งหลายปัญจสุห้าพุญชามิย่อมบริโภคจะแต่ว่าทัตตะโกถาโส อันว่าส่วนแห่งพัดเอโกวะส่วนหนึ่งเทียวเมอันข้าพเจ้าพินทิตวาแบ่งแล้วมัชเชในท่ามกลางอิโตโกถาสโตแต่ส่วนนี้พุทโตบริโภคแล้ว พัตตะโกถาโส อ่านว่าส่วนแห่งพัดเอโกส่วนหนึ่งอวสิทโถเหลือลงแล้วโคตโมขึ้นมานะครับอ่านว่าพระโคดมปฏิคันหาตุ ขอจงทรงรับเฉพาะอิทางภัตตังซึ่งภัตนี้เมของข้าพระองค์อิติดังนี้ตรงนี้ขึ้นอาหะมานะครับหลังอิติตรงนี้สัทธาอันว่าพระศาสดาอาวัตวาไม่ตรัสแล้วอิติว่าอัตโถอันว่าความต้องการ อุจฉิทะภัตเตนะด้วยภัตอันเป็นเดนตวะของเธอ อัตถิขึ้นมานะครับอัตถิมีอยู่เมแก่เราณหามิได้อิติดังนี้วัตวาตรัสแล้วอิติว่าพรามณะดูก่อนพราหมณ์อัคคังปิอันว่าส่วนเลิศก็ดีมัชเชพินทิตวาพุตตะภัตตังปิอันว่าภัตอันท่านแบ่งแล้วในท่ามกลางบริโภคแล้วก็ดีอนุชวิกังเป็นของสมควรไมหังเอวะแก่เรานั่นเทียวโหติย่อมเป็น จาริมกะภัตตะบินโดปิแม้อันว่าก้อนแห่งภัตอันมีในเบื้องหลัง อนุชวิโกเป็นของสมควรไมหังเอวะแก่เรานั่นเทียวโหติย่อมเป็นพรามณะดูก่อนพราหมณ์หิเพราะว่าไม่ยังอันว่าเราทั้งหลายปรทัตตูปชีวิโน เป็นผู้เข้าไปอาศัยซึ่งภัตอันบุคคลอื่นให้แล้วเป็นอยู่โดยปกติเปตะสาธิสาเป็นผู้เช่นกับด้วยเปรตอัมหะย่อมเป็นอิติดังนี้อาหะตรัสแล้วคาถังซึ่งพระคาถาอิมังนี้อิติว่าภิกขุอันว่าภิกษุปรทัตตูปชีวีผู้เข้าไปอาศัยซึ่งภัตอันบุคคลอื่นให้แล้วเป็นอยู่โดยปกติละเพทะพึงได้บินดังซึ่งก้อนข้าวยังใดตัดบทเป็นยังบวกอัคคโตนะครับตัวนี้ อัคคโตวาจากส่วนเลิศหรือมัชฌโตวาหรือว่าจากส่วนท่ามกลางเสสโตวา หรือว่าจากส่วนที่เหลือโสภิกขุอันว่าภิกษุนั้นณอะลังไม่ควรทุตุงเพื่ออันชมเชยอะลังควรนิปัจจขาทีภาวิตุงเพื่ออันเป็นผู้มีอันติเตียนแล้วฉันเป็นปกติเป็นออกจากคำว่าภวิตุงนะครับณอาปิแม้หาไม่ได้ทีราอันว่านักปราชญ์ทั้งหลายเวทยันติย่อมสรรเสริญตังภิกขุงซึ่งภิกษุนั้นตังวาปิซึ่งภิกษุแม้นั้นเทียวอิติว่า มุนิเป็นมุนีอิติดังนี้อิติดังนี้สอนกันนะครับตรงนี้พรามโนนว่าพราหมณ์ตังสุตวาวะขึ้นวจนังมาฟังแล้วซึ่งคำนั้นเทียวปสันนจิตโตเป็นผู้มีจิตเลื่อมใสแล้วอุตตวาเป็นจินเตตวาขึ้นมานะครับคิดแล้วว่าเอาโหโอ การนังอันว่าเหตุอัจฉริยังน่าอัศจรรย์ราชปุตโตอันว่าราชบุตรทีปะสามิโกนามะชื่อว่าผู้เป็นเจ้าของแห่งประทีปอวัตวาไม่ตรัสแล้วอิติว่าอัตโถอันว่าความต้องการอุจิตถภัตเตนะด้วยพัดอันเป็นเดนตวะของท่านอัตถิมีอยู่เมแก่เรานะหามิได้อิติดังนี้วัคคติจักตรัสเอวังอย่างนี้อิติดังนี้ วัคคติตัวนี้เป็นมาจากวัฏธาตุนะครับแล้วแปลงเป็นวัคคะ แล้วลงวิภัตหมวดภวิสันติในที่นี้ลงสสติวิภัตแต่ท่านต้องลบทิ้งนะครับ เวลานำไปแจกจะได้รูปเป็นวัคคติวัคขันติวัคคสิวัคคถะวัคขามิวัคขามะให้แปลเป็น หมวดภวิสันติแปลว่าจักนะครับทวาเรถิตโกวะยืนแล้วใกล้ประตูเทียวปุจฉิทูลถามแล้วปัญหังซึ่งปัญหาสัทธารังกะพระศาสดา อิติว่าโพโคตมะข้าแต่พระโคดมผู้เจริญตุมเหอันว่าพระองค์ทั้งหลายวะทะถะย่อมตรัสเรียกสาวเกซึ่งสาวกทั้งหลายอัตโนของพระองค์ภิกขุอิติว่าเป็นภิกษุ ดังนี้ปุคโลอันว่าบุคคลภิกขุนามะชื่อว่าเป็นภิกษุโหติย่อมเป็นกิตตาวตาด้วยเหตุมีประมาณเพียงไรอิติดังนี้ สัทธาอันว่าพระศาสดาอุปทาเรนโตทรงใคร่ครวญอยู่ว่าธรรมเทศนาอันว่าพระธรรมเทศนากะถังรูปานุโข มีรูปอย่างไรหนอแลสัปปายะเป็นสัปปายะอิมัสสะพรามนัสสะแก่พราหมณ์นี้โหติย่อมเป็นอิติดังนี้จินเตตวาขึ้นมานะครับทรงดำริแล้วว่าชนานว่าชนทั้งหลายทเวปิแม้สองอิเมเหล่านี้สุนิงสุฟังแล้วกระถังซึ่งวาจาเป็นเครื่องกล่าวภิกขุนังของภิกษุทั้งหลายวะทันตานังผู้กล่าวอยู่อิติว่านามรูปังอันว่านามรูปอิติดังนี้กัสสปะพุทธกาเลในการแห่งพระพุทธเจ้าพระนามว่ากัสสปะรวบตุงปัจจัยมากับวัตติอันว่าอันนะครับนามรูปังอวิสัจจิตวาวะเนสังธัมมังเทเสตุงอันว่าอันเราไม่สละวิเศษแล้วซึ่งนามรูปเทียวแสดงซึ่งธรรมแก่ชนทั้งหลายเหล่านั้นวัตติย่อมควรอิติดังนี้วัตวาตรัสแล้วอิติว่าพรามณะดูก่อนพราหมณ์ปุคโลอันว่าบุคคลอรัชชันโตผู้ไม่กำหนัดอยู่อสัจชันโต ผู้ไม่คล้องอยู่นามรูเปในนามรูปภิกขุนามะชื่อว่าเป็นภิกษุโหติย่อมเป็นอิติดังนี้อาหะตรัสแล้วคาถังซึ่งพระคาถาอิมังนี้ว่ามะมายิตังอ่านว่าความยึดถือว่าของเรานามรูปัสสมิงในนามรูปนัตถิย่อมไม่มียัสสะปุคลัสสะแก่บุคคลใดสัพพโสโดยประการทั้งปวงจะอหนึ่งโยปุคโลขึ้นมานะครับโยปุคโลอันว่าบุคคลใดณโสจติย่อมไม่เศร้าโศกเตนะนามรูเปนะขึ้นมานะครับเพราะนามรูปนั้นอสตาอันไม่มีอยู่ปุคโลว่าบุคคลโสเวนั่นแลสะตัวนี้คือโสนะครับมยานเราวุจติย่อมตรัสเรียกภิกขุอิติว่าเป็นภิกษุดังนี้อิติดังนี้อัตโถอันว่าอาจว่านามรูเปในนามรูปสัพพัสมิงทั้งปวงคือว่าไขมหาตัวนี้นะครับปวัตเต อันเป็นไปทั่วแล้ววเสนะด้วยอำนาจขันธานังแห่งขันธ์ทั้งหลายปัญจันนังห้าอิติคือขันธานังแห่งขันธ์ทั้งหลายจตุนังสี่เวทนาทีนังจะมีเวทนาเป็นต้นด้วยรูปขันธัสสะจะแห่งรูปขันธ์ด้วย อิติดังนี้ตัทธะปเทสุในบททั้งหลายเหล่านั้นหนาปทัสสะแห่งบทว่าสัพพโสอิติดังนี้อัตโถอันว่าอัตว่าคาโห อันว่าความยึดถือว่าอหังอิติวาอันว่าเราดังนี้หรือมะมังอิติวาหรือว่าว่าของเรา ดังนี้นัตถิย่อมไม่มียัสสะปุคลัสสะแก่บุคคลใดอิติดังนี้ปทัสสะแห่งบทว่ามะมายิตังอิติดังนี้อัตโถอันว่าอัตว่าตัสมิงนามรูเป ครั้นเมื่อนามรูปนั้นปัตเตถึงแล้วขยะวยังซึ่งความสิ้นไปและความเสื่อมไป โยปุคโลนว่าบุคคลใดณโสจติย่อมไม่เศร้าโศกณโสจติคือว่าณวิหัญญติย่อมไม่เดือดร้อนอิติว่ารูปังอันว่ารูปมะมะของเราขีนางสิ้นแล้วตรงนี้เขาเรียกว่าเป็นประโยค ไปยานนะครับเวลาแปลเราต้องยกเข้ามาให้ครบรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณวิญญาณังอันว่าวิญญาณมะมะของเราขีนางสิ้นแล้วอิติดังนี้คือว่าไขมหาไขวิหัญญติมหาปัสสตินะครับปัสสติย่อมเห็นอิติว่า นามรูปังขึ้นมานะครับอันว่านามรูปขยะวยธรรมังเอวะ มีอันสิ้นไปและอันเสื่อมไปเป็นธรรมนั่นเทียว ขีนางสิ้นแล้วอิติดังนี้คาถาปาทัสสะแห่งบาทแห่งพระคาถาว่าอสตาจะนะโสจติอิติดังนี้ อัตโถอันว่าอัตว่าโสปุคโลอันว่าบุคคลนั้นคือว่าเอวรูโปผู้มีอย่างนั้นเป็นรูปมมายิตะระหิโต ผู้เว้นแล้วจากความยึดถือว่าของเรานามรูเปในนามรูปวิชมาเนปิแม้อันมีอยู่อโสจันโตผู้ไม่เศร้าโศกอยู่ เตนะนามรูเปนะเพราะนามรูปนั้นอสตาปิแม้อันไม่มีอยู่ภควตาอันพระผู้มีพระภาคเจ้าวุจติย่อมตรัสเรียกว่าภิกขุอิติเป็นภิกษุดังนี้อิติดังนี้ปทัสสะแห่งบทว่าสะเวอิติดังนี้เป็นต้น นี่ก็เป็นประโยคที่น่าสนใจประโยคหนึ่งในธรรมบทภาคที่8ขอให้นักศึกษาทั้งหลายที่ได้เรียนไปแล้วก็กลับไปทบทวนเพื่อความเข้าใจยิ่งขึ้นขอให้นักศึกษาภาษาบาลีทุกท่าน จงเป็นผู้มีความสุขและความเจริญในธรรมทุกท่านเทอญ